สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Tasanee Boonmak นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะ มาทำความรู้จักกับต้นนี้เลยค่ะ ต้นว่านเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ <coughs> ว่านเสน่ห์จันทร์แดงเนาะก็เป็นต้นไม้มงคลนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งหลายๆบ้านเนาะก็ได้ทำการปลูกนั่นเองนะคะ แต่ว่าหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเนาะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำความรู้จักกับว่านเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ ว่ามีประวัติความเป็นมายังไงนะคะ แล้วก็เป็นต้นแบบไหนยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ว่าว่านเสน่ห์จันทร์แดงเขาจะเป็นมีเสน่ห์กับผู้ปลูกยังไง หรือว่ามีมงคลยังไงนะคะ เดี๋ยวเราติดตามรับชมเลยค่ะ ตามมาค่ะ วันนี้เราก็จะพามาทำการรู้จักลักษณะของต้นเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ ต้นเสน่ห์จันทร์แดงหรือว่านเสน่ห์จันทร์แดงนะคะ เขาจะมีถิ่นกำเนิดอยู่แถวเขตร้อนชื้นของเอเชีย แล้วก็อเมริกานั่นเองนะคะ ลำต้นก็จะมีลักษณะตั้งตรงนะคะ ประกอบไปด้วยก้านใบหลายๆก้านเห็นเห็นไหมคะ เขาจะไม่แตกกิ่งก้านสาขาเนาะ แล้วก็มีความสูงประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ เซนติเมตรนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นก้านใบแล้วก็ตัวใบของเขานั่นเองนะคะการขยายพันธุ์นะคะ ก็จะใช้การปักชำหรือว่าแยกหัวนะคะ ต้นนี้นะคะ เสน่ห์จันทร์แดงเนี่ยเขาจะเป็นพันธุ์ไม้ซึ่งอยู่ในร่มหรือว่าแดดรำไรนะคะ เจริญเติบโตได้ดีในดินที่มีความชื้นสูงเห็นไหมคะ แต่ว่าเขาจะชอบแบบระบายน้ำได้ดีนะคะ ไม่ชอบน้ำ น้ำ อ่า ที่มันขังมากนั่นเองนะคะ ส่วนใบของเขานะคะ ก็จะเป็นใบเดี่ยวนะคะ แตกใบ ใบออกตรงส่วนยอดของลำต้นนะคะ ก้านใบจะเป็นสีแดงแล้วก็ยาวกว่าแผ่นใบนะคะ โคนก้านใบก็จะมีกาบห่อหุ้มอยู่นะคะ เป็นลักษณะรูปหัวใจนะคะ ใบของเขาเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นรูปหัวใจ ปลายแหลมนะคะ โคนใบเว้า เว้าลึกนะคะ ส่วนใบขอบใบเรียบนะคะ ไม่มีหยัก แล้วก็มีใบกว้างขนาด สี่ถึงแปด นิ้วนะคะ ลักษณะยาวประมาณ หกถึงสิบสอง นิ้วนะคะ แผ่นใบเนี่ยเป็นสีเขียวสดนะคะ ส่วนเส้นใบเขาก็จะเป็นสีแดงนั่นเองนะคะ แต่ว่าหากโดนแดดมากเกินไปก็จะทำให้ใบใบเนี่ยเปลี่ยนสีนั่นเองนะคะ ส่วนก้านใบก็จะมีลักษณะกลมยาวเป็นสีเขียวหรือว่าเขียวอมแดงนะคะ หากเลี้ยงได้สมบูรณ์นะคะ ก้านใบอาจจะเป็นสีแดงปนดำหรือว่าเป็นสีเลือดหมูตลอดทั้งก้านเลยนะคะ เนี่ยก็เป็นความสวยของของลักษณะใบเสน่ห์จันทร์แดงนะคะทุกคน แล้วเขายังมีดอกด้วยนะคะ ดอกเสน่ห์จันแดงเขาจะออกดอกเป็นช่อนะคะ บริเวณกลางต้นนั่นเองนะคะ ลักษณะของดอกก็จะเป็นแท่งกลมยาว ช่อดอกยาวได้ประมาณ สามถึงสี่ นิ้วนะคะ ลักษณะอวบ แล้วก็จะมีกาบสีแดงหุ้มนะคะ แต่ว่าอันนี้ของเราเนี่ยยังไม่ได้มีดอกนะคะ เพิ่งจะซื้อมาได้ไม่นานนะคะ แล้วก็มีเห็นไหมคะ เขาจะแทงยอดสีเขียวอ่อนขึ้นมานะคะ ก็เป็นพันไม้ที่สวยนั่นเองนะคะ แล้วเขาก็จะมีผลด้วยนะคะ ผลของเสน่ห์จันแดงก็จะเป็นผลสดขนาดเล็กนะคะ จับดูก็จะเป็นนุ่มๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราต้องลองเลี้ยงดูนะคะว่าเขาจะมีดอกมีผลออกมาเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็ต้นของเสน่ห์จันแดงนะคะ ทั้งต้นเขาจะมีสารพิษอยู่นะคะ ดังนั้นการใช้เป็นประโยชน์ของเขาเนี่ยก็คือจะใช้เป็นยาทาภายนอกนะคะ ใช้รักษาแผลภายนอกนะคะ ห้ามเอามารับประทานเป็นเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าจะเป็นอันตราย เพราะว่าเขาเป็นพิษนั่นเองนะคะ ส่วน ประโยชน์ของเสน่ห์จันแดงในเรื่องของ ความเป็นมงคลนะคะ เสน่ห์จันแดงนี่จะเป็นว่านที่จัดอยู่ในเรื่องของมหานิยมนะคะ หากปลูกไว้ในบริเวณบ้านจะเป็นสีมีเสน่ห์แก่ครอบครัวนะคะ แล้วก็หากมีผู้ใดจะคิดมาทำร้ายใดๆก็จะไม่เป็นผลสำเร็จนะคะ เพราะว่าจะทำให้คนร้ายผู้นั้นนะคะ คิดกลับใจนะคะ มีเมตตาขึ้นมาทันทีนะคะ นอกจากนั้นยังเชื่อว่าหากปลูกไว้แล้วจะโชคดีนะคะ หรือว่านำมาตั้งไว้ในร้านค้าก็จะช่วยทำให้ค้าขายดีมีกำไรนะคะเป็นเมตตามหานิยมแก่คนทั่วไปนั่นเองนะคะ ส่วนหัวก็ยังใช้แกะเป็นรูปนางกวักได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้น การที่เราจะปลูกนะคะ เขาบอกว่าให้เราปลูกในวันจันทร์นะคะ แล้วก็เวลารดน้ำให้เสกด้วยคาถานโมพุทธายะสามจบนะคะ ก็จะเป็น สิ่งดีๆให้กับพวกเรานั่นเองนะคะ ว่านเสน่ห์จันแดงนะคะ เขาจะมีความสวยงามนะคะ ดังนั้น ก็จะเป็นว่านที่เติบโตได้ในที่ร่มและที่มีแสงแดด พอสมควรนะคะ โดยปลูกในดินร่วนหรือว่าดินทรายนะคะ แล้วก็ควรปลูกวันจันทร์นะคะ จะดีที่สุดนะคะ แล้วก็รดน้ำสม่ำเสมอเช้าเย็นนะคะ แล้วก็เขาเป็นไม้ประดับที่มีความสามารถในการดูดซับสารพิษนั่นเองนะคะ ดูดซับสารพิษได้ในอากาศได้ปานกลาง โดยเฉพาะสารจำพวกแอมโมเนียนะคะ หรือว่าเบนซีนนั่นเองนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับความเป็นมาเนาะประวัติของว่านเสน่ห์จันทร์นะคะ ลักษณะของต้นเขาเป็นเป็นต้นไม้ที่สวยงามทีเดียวนะคะสำหรับต้นเสน่ห์จันทร์เนาะวันนี้ก็มาส่งต่อเรื่องราวดีๆนะคะ มาทำความรู้จักกับต้นเสน่ห์จันทร์ว่านเสน่ห์จันทร์ว่านไม้มงคลนั่นเองนะคะเนาะวันนี้ก็มาส่งต่อเรื่องราวดีๆเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณการรับชมนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ